เดี๋ยวว่าจะออกวันไหนเนี่ยออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับอายุห้าหกขวบแล้ว เป็นยังไงเบอร์สิบเจ็ดมาแล้วไม่ใช่ธรรมดาธีรชัยศรีพรหมไม่ใช่ธรรมดา โอ้โหไม่เบาเลยเว้ย เอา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 ดันดันช่วยหนูหน่อยลุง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 ช่วยหนูหน่อยแล้วลุงลุงเขาไปกันหมดแล้วเร็วลุงลุงช่วยหนูด้วยตืบตืบ
หนึ่งชั่วโมง
ตืบ
เราจะยุติการไขปลาบ่ายสามโมงตรงเลยครับเพราะว่า
ตืบ ตืบ ตืบไม่ล้มช่วยหนูด้วยเร็วลุงทืบหน่อยทืบหน่อยหนูหมดแรงหนูหมดแรงช่วยทืบหน่อยพ่อพ่อพ่อทืบพ่อทืบพ่อทืบ
เราก็
เดี๋ยวหนูนั่งพ่อทืบ
ช่วงบ่ายสาม
ทืบไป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 
ในการ
เร็วพ่อเร็วดิพ่อเร็วพ่อเร็วไปหมดแล้วพ่อ โอ้ยพ่อไปทำอะไรอยู่มาโอ้โหพ่อไม่ซอยเลยอะอย่างอื่นพ่อซอยจังเลยขนาดป้านี่หนูพ่อไม่ยอมซอยอะ
ได้ ทำบุญตักบาตรด้วยกัน
โอ้ยพ่อเขาไปหมดแล้วหนูจะได้รางวัลนะไหมเนี่ยพ่อ
ทำบุญตักไข่ปลา
ไปแล้วพ่อหนูไปนะพ่อไปแล้วพ่อหนูไปแล้วนะโชคดีโชคดีเว้ยไป ไปแล้วพ่อหนูไปแล้ว
ชั่วโมงครับบ่ายสาม
สามรอบสนาม
เราจะยุติ
เฮ้ยมันห้าคันนี่หว่า
การช่วงวันนี้
ไปแล้วพ่อพ่อพ่อหนูเสียแล้วพ่อ
รวม
พ่อเร็วพ่อ
วันนี้ก็
ไปเห็นพ่อกูบ้างวะรถเสียแล้ว
ได้ มอบให้กับทางวัด
พ่อเร็วพ่อเร็ว
ศรี
ขี่ทั้งรอบมันก็ได้รางวัลแล้วเร็วเร็วพ่อเร็วพ่อกูอยู่ไหน ใครเห็นพ่อกูบ้างรถกูไม่ติดอีกแล้ว ธีรชัยศรีพรหมครับจากเคดีเอ็มไทยแลนด์ศรีสมุทรมาสเตอร์ตามไปอันดับที่หนึ่ง เอาแล้วมาดูอันดับสองอันดับสามกันแล้วโอ้โห โอ้โห เป็นไงเบอร์สิบหกไม่ธรรมดาไม่เบาด้วยสิบหกไม่เบาด้วยสิบหกจากหนุ่มมอเตอร์
ซีครับ
โอ้
เลยครับเป็นการขาย
โอ้โห สิบเจ็ดนี่สุดยอดครับหน้าตาน่ารักทีเดียว เอาแล้วมาดูที่สามกับที่สี่คู่กันมาแล้วต่างคนต่างขึ้นแล้ว
ครับเราจะไป
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้แพ้เข้ามาแล้วนี่วันนี้จะไม่ยอมแพ้อีกแล้ว
ว่ารถแบบ
เบอร์หนึ่งด้วยรัชชานนท์สปีดจากน้อยเซอร์วิสอำนาจเจริญ
ใจว่า
โอ้โหไอ้ข้างหลังไม่ยอมแล้วไอ้ข้างหลังโดดอย่างเดียวมึงจะหนีกูไปไหนมึงจะหนีกูไปไหนกูจะเอาที่สาม
เฮ้ยมันทุก
กูจะเอาที่สามกูโดดมากกว่าตัวเล็กกว่าเบากว่าด้วย
มันทุบได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดู
โอ้โห
บ่ายสาม
เอานอกรอบคันนั้นไปแล้ว
ทำการแข่งขันทดสอบโดยสแตนแลนด์เท้ามือ
สามรอบสนามเท่านั้นนะครับ
เรียกว่าโหดด้วยใจไม่พอบอกเท้ามือโหด
อ้าวรถดับอีกแล้วใครวะน่ะรถดับเร็ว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 ลุงลุงลุงแพะแพะแพะ
รู้แก่ใจ
แพะเป็นอะไรของมันวะเป็นอะไรวะเอาดันดันรถสตาร์ทไม่ติดดันไว้ดันดัน
มันเป็นลูก
ใช้ดันใช้ดัน
จูบหอมและทนทานด้วยไม่มีเลย
ไปสบายสบายครับพิรชัยศรีพรหมและตามด้วยเบอร์สองครับ
ครับ ATV THAI แท้
โอ้รถเสียอีกแล้ว
สามโมงตรงนะครับเราก็จะหยุดทำการตักไข่ปลาเลย นะฮะตักไข่ปลาเลยนะครับ นะฮะยังไงผู้ชมตรงนี้ช่วงนี้รีบเลยครับรีบเลยนะฮะรีบเลยครับ
โอ้โหเบอร์สิบหกไม่ธรรมดาจะเอาแซงให้ได้สิบหกจะแซงให้ได้โดดโดดแล้วครับโดดแล้ว
พนักงานด้วยจะไปเชียร์แฟนมือแข่งรถ
เอาแล้วรอบสุดท้ายแล้ว ธีรชัยศรีพรหมไป ธีรชัยศรีพรหมไปสบายสบายทีเดียวไปสบายครับมาดูที่สามกับที่สี่กันแล้วเบอร์สิบหกได้แซงที่หนึ่งแล้วสุทธิพงศ์ได้แซงรัชชานนท์ได้หรือเปล่ายี่สิบหกก็ตามมาแล้วยี่สิบหกธนวัฒน์ครับสุขสอนเอาแล้วไล่แล้วโดดแล้วโอ้ยช้าไม่ได้ช้ากูแพ้แล้วกูเดินดีกว่าเตี้ยโดดเอาเอาเอาโอ้ยยี่หกขึ้นมาเลย โอ้ยี่หกขึ้นมาแล้วโอ้แซงทีเดียวสองคันเลยยี่สิบหก
ขอเชิญครับ
โอ้โห ใจเด็ดเด็ดนะครับ ยี่สิบหกขึ้นมาแล้วครับธนวัฒน์สุขสอนโอ้โห แซงทีเดียวสองคันเลย โอ้ ลักษรนะครับ
เปลี่ยนกันนะครับ
อ้าวแน่ ชูมือเลยพอ อ๋อโอ้น่ารักคนนี้ครับธีรชัยศรีพงษ์นี่น่ารักรูปหล่อด้วย น่ารักด้วย ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เด็กตัวน้อยครับ อันดับที่ห้านะครับ ยงยุทธนะครับอันดับที่สี่ครับ สุทธิพงศ์ครับอันดับที่สามครับ รัชชานนท์ครับ น้อยเสวิตอำนาจเจริญนะครับ
สุภพัฒน์มือใหม่เต็มตัวนะครับสุภพัฒน์
อันดับที่ ที่สองธนวัฒน์ครับรักษรอันดับที่หนึ่งครับธีรชัยศรีพรหมจาก เค พี เอ็ม ไทยแลนด์ศรีสกลครับ ไอ้หนุ่มช่างเขาภูพานครับนี่